ดีครับใครเนี่ย ระพีพัฒน์ โอ้มาเร็วจังระพีพัฒน์ภัทรพล วันนี้เดี๋ยวจะสอนเรื่องการเลื่อนขนานนะครับ ตัวอย่างอันนี้ครูทำเป็นสำเร็จมาแล้ว เลื่อนไปด้านขวาปึ๊บ5หน่วย แสดงพิกัด x y z ได้ อัญชกรวรทน ปิยวรรณสัตพร อันนี้เดี๋ยว เดิมนะใครมีโปรแกรมก็ เอาเปิดโปรแกรมขึ้นมาทำด้วยก็ได้ แต่ไม่มีก็นั่งฟังไปสบายๆแล้วค่อยวาดรูปตามตอนสุดท้ายนะครับ อันนี้เราเคยทำในห้องไปแล้ว จำได้ไหมเคยทำในห้องไปแล้วตอนเรียนพื้นฐาน อันนี้จะมาแสดงโดยโปรแกรม GSP ให้ดูนะครับ เนาะ อันนี้เป็นสำเร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะพาทำใหม่อันนี้สอนเลขที่1พิชยภักดิ์ เดี๋ยวคาบที่2เช็คชื่อต่อ ดูนะครับเริ่มต้น มันจะมีรูปอันนี้มาให้นะรูปนี้ รูปเดียวรูปต้นแบบครูจะวาดใหม่เป็นรูปอื่น ที่เป็นจุดก่อนจะวาดรูปเราแสดงแฟ้มใหม่ครูแสดงแฟ้มให้ดูเอาคำว่ากราฟนะครับอาจมองเห็นไม่เป็นไรกราฟ เอาแสดงกำหนดระบบพิกัดออกมามีกราฟ เอากราฟออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมเบญจพรสวัสดีเบญจพรนะครับเมื่อเช้า มาเกือบไม่ทันแล้วเมื่อเช้า เอากราฟออกมาได้แล้วต่อไป ครูจะลงจุดนะครับเอาจุดไหนดีเอาจุดด้านล่างบ้างครูเอาจุดนี้ ลงจุดแล้วก็เขียนว่ากราฟแล้วก็ไป ลงจุดเนาะ จุด เอาเป็นจุดแรกเอา-5กับ-2อยู่ข้างล่าง-2ครูวาดเห็นจุดไหมครับ ต่อไปเอาข้างบนบ้าง3กับ1 3กับ1อยู่ฝั่งนี้โอ้ไกลไป เอา-3กับ1แล้วกัน จุดนี้นะครับ-3กับ1แล้วก็อีกจุดหนึ่งเอาข้างบนเอาเป็นลบอีก-7กับ3ครูเอาเป็นสามเหลี่ยมอยู่ข้างบนนี้นะครับจุดนี้ครูไม่ใช้ จุดนี้ไม่ใช้ลบออก จากนั้นครูจะสร้าง เส้น ระหว่าง3จุดนี้ ส่วนของเส้นตรง สร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ดูติ๊กตรงนี้แล้วก็2จุดแล้วก็ไปที่สร้าง ส่วนของเส้นตรงก็ติ๊กตรงนี้ สร้างส่วนของเส้นตรงครูได้แล้วครูได้รูปสามเหลี่ยมมาแล้ว นะครับ สร้างรูปสามเหลี่ยมนะเดี๋ยวไปวาดรูปตามนะครับณัฐดนัยสิทธิพลมาแล้ว ฟังไปนะครับเดี๋ยวค่อยไปลองทำ เพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวเช็คชื่ออีกทีหนึ่งหายไปเช็คขาด ภาพที่2นะครับได้สามเหลี่ยมแล้วทีนี้เราจะใส่ชื่อจุดนะครับต่อไปชื่อจุดแล้วก็ คลิกขวา สมบัติป้ายเอาเป็นชื่ออะไร A เอาเป็น A B C แล้วกัน A A อันนี้เป็น B แล้วกัน อันนี้เป็น B เป็น B นะครับ อันนี้เป็น C แสดงป้ายชื่อออกมา นี่นะครูแสดงป้ายชื่อ A B C ได้แล้วอันนี้น่าจะพอทำได้อยู่ เสร็จแล้ว นี่คือรูปต้นแบบของเราใช่ไหมครับ อภวดี ได้รูปต้นแบบแล้วครูจะเลื่อนเอาเลื่อนไปด้านไหนด้านขวาเนาะจะเลื่อนทุกจุดบนรูปสามเหลี่ยมนี้ไปด้านขวาเอาสักกี่หน่วยดี สัก10หน่วยเนาะจะได้เห็นความแตกต่าง ครูก็ ไปที่การแปลงนะครับฟังไว้ด้วย แล้วก็ลากทั้งหมดสีดำ แล้วก็ไปการแปลง เลื่อนขนาน เลื่อนขนานไป แนวนอน10หน่วย ครูก็กด เลื่อนขนานไปนะครับไม่แสดงหน้าต่างเนาะอันนี้ไม่เป็นไร เลื่อนขนานแล้วก็จะได้เลื่อนอันนี้มา10หน่วย แล้วก็แสดงชื่อดู นี่ก็เป็น A prime อันนี้ก็เป็น B prime อันนี้ก็เป็น C prime ก็จะแสดงป้ายชื่อออกมาเอง โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ครูนี้ขอใช้สีสักหน่อย เอาสีที่มันต่างกัน ทีนี้คุณสมบัติของมันก็คือ ครูเปลี่ยนสีให้ คุณสมบัติของมันก็คือระยะทางระหว่างจุด ทุกจุดเนี่ย3จุดนี้ต้องมีระยะทางเท่ากันใช่ไหมครูจะวัดระยะทาง จาก A ไป A prime จาก C ไป C prime B ไป B prime จะต้อง เท่ากันทุกจุด ใช่ไหมครับ ดูนะ A ถึง A ครูก็กดตรงนี้วัดระยะ A กับ A prime ได้10เซนเห็นไหมครับ ครูสร้างเส้น สร้าง เส้นปะ เป็นสี แดงแล้วกันนี่เส้นนี้ เส้นแรกมีระยะ10เซน ต่อไปเส้น C กับ C นี่ล่ะสร้าง ส่วนของเส้นตรงเส้นปะ แล้วก็ วัดระยะทางการวัด ได้10เซนเท่ากันเห็นไหม เดี๋ยววัดระยะเอาจากจุด C ถึงจุด C พามการวัด ระยะทาง10เซน B กับ B พามวัดระยะทางก็ต้องได้เท่าไหร่ครับ10เซนเท่ากันเห็นไหมด้วยคุณสมบัติของมัน ถ้าเราเลื่อนถูก เราก็จะได้ระยะทางที่มัน เท่ากัน ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปคือหา พิกัดใช่ไหมครับพิกัดใหม่พิกัดเก่าเรารู้แล้วคือรูปซ้ายมือนี้เราดู ครูจะแสดงพิกัดนะ แสดงพิกัดA เท่ากับ -7 กับ3 B ล่ะ แสดงพิกัด-5 กับ 2 ที่เราใส่ไปตอนแรก C อยู่ที่พิกัด -3 กับ1ไหมครับแล้วดูพิกัดใหม่เราเลื่อนไปด้านขวามือแสดงว่า ค่าตัวหน้าหรือตัวหลังที่จะเพิ่มขึ้นครับ ดูนะ A พาม ดูพิกัดมันตัวหน้าหรือตัวหลังจะเพิ่มขึ้น พิกัดใหม่ก็คือ3กับ3เพราะฉะนั้นตัวที่เพิ่มขึ้นคือตัวหน้าตัวหลังเหมือนเดิมตัวหลังคือบอก พิกัดในแนวตั้งขึ้นลงเราไม่ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพราะฉะนั้นพิกัดตัวหลังเป็นเท่าเดิม-7บวกไปอีก10ก็กลายเป็น3พิกัดใหม่ก็จะเป็น3 C พามล่ะพิกัดแล้วก็คลิกดู ให้มันแสดงพิกัดใหม่ได้เป็น7กับ1เห็นไหม-3บวกอีก10กลายเป็น7 1ไม่ได้เลื่อนไปไหนก็เท่าเดิม C ขอไปข้างล่างนะ ต่อไปพิกัดสุดท้ายพิกัดใหม่ ก็ได้เป็น5กับ-2แบบนี้เป็นต้นในข้อสอบว่าจะทำหาพิกัดใหม่นะครับ ครูใช้สีส้มแล้วกัน จะได้ชัดว่าเป็นพิกัดใหม่ โอ้สีส้ม โอเคหรือยังครับนี่ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เราสามารถ ทำปุ่มได้ไหม ทำปุ่มก็สอนไปแล้วภาพที่แล้วภาพนี้ เราค่อยทำ ต่อไป ถ้าอยากเลื่อนลงบ้างล่ะครูเอานี้ ครูจะเลื่อนลงไปสักนิดหน่อย เลื่อนลงเลื่อนลงสักเท่าไหร่ดี เลื่อนลงในแนว ตั้งเอาสัก5หน่วยก็จะได้รูปใหม่แบบนี้ เห็นไหมครับรูปใหม่ เดี๋ยวครูเอาเส้นมันมาด้วย การเลื่อนขนาน เส้นมาด้วย5หน่วย เลื่อนลงมา5หน่วย จะได้รูปนี้แสดงพิกัด อันนี้แสดงชื่อจุดก่อน อันนี้ก็เป็น A prime เหมือนเดิมนะครับกูให้ชื่อ A prime นี้ก็จะเป็น C prime อันนี้ก็เป็น B prime ดูพิกัดจาก A -7 กับ 3 เลื่อนลงมา5หน่วย เพราะฉะนั้นพิกัดที่เปลี่ยนคือพิกัดตัวหลัง จาก 5 ก็จะกลายเป็น-7 เป็นเหมือนเดิม-7 กับ-2จาก 3 เลื่อนลงมาก็จะเป็น-2นะครับพิกัดของ B เห็นไหม พิกัดมันจะเปลี่ยนไป B พิกัดใหม่ก็เป็น-5เท่าเดิมเห็นไหมนี่พิกัดของมันคือตัวนี้-5เท่าเดิมแต่ด้านหลังจาก-2เลื่อนลงมาอีก5ก็เป็น-7 C C prime พิกัดใหม่ก็เป็น-3กับ-4จาก1ลบมา5หน่วยก็เป็น-4โอเคเข้าใจไหมครับอันนี้คือวิธีการเลื่อน สี ใส่สีให้ดูสีแดง แสดง เส้นที่เลื่อนมาหา สร้าง ส่วนของเส้นตรงนี้ B B ไปหา B prime สร้างส่วนของเส้นตรง C prime C ส่วนของเส้นตรง วันนี้สร้างแล้วลองวัดระยะดูนะครับระยะจะต้องได้5เท่ากันใช่ไหมเพราะว่า แต่ละจุด เป็นการเลื่อนจาก วัดระยะทางตัวแรก A กับ A prime ตัวใหม่ได้5เซน B กับ B prime ตัวใหม่ได้ โอ้ใช่ การวัด ระยะทาง ได้5เซน ครับ ต่อไป C กับ C prime ได้5เซนเท่ากันเห็นไหม จะเห็นได้ว่าทุกจุดจะห่างกันเป็นระยะทาง5เซนติเมตรเท่ากันทั้งหมด โอเคนะครับ เราจะเข้าใจไหมหลักการเลื่อน มีพิกัดแล้วเลื่อนขวาบวกตัวแรก เลื่อนลงมาล่างก็ไปลบกับตัวข้างหลัง นะครับ โอเคนะครับวันนี้ งั้นก็วาดหัดสร้างตามนี้นะเดี๋ยวครูวันนี้ เจอกันอีกที6 โมงเย็นนะวันนี้ น่าจะมีเท่านี้นะครับ รัญชกรอยู่ไหมรัญชกร กดหนึ่งที่รัญชกร ฟังอยู่ไหมเนี่ยเหลือ 5-6 คน นี่วิธีเลื่อนนะครับ ไม่ยากไม่ยากไปที่เมนูเลื่อนขนาน เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา คาบที่แล้วเลื่อนด้วยเวกเตอร์ไปแล้วนะครับ หวังว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะไปทบทวนให้ในห้อง วันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีทุกๆคน ไปโชคดี